เอาสถานการณ์น้ำหน่อยนะฮะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยวันนี้ที่ใต้กลับมาหนักอีกแล้ว โดยเฉพาะในส่วนของนครศรีธรรมราช คุณผู้ชมครับ เพิ่งจะท่วมไปแมปแมปแล้วก็กลับมาอีกแล้วนะฮะ ขอเปิดภาพเอาเป็นภาพที่ชาวบ้านเขาถ่ายกันผ่านทาง TikTok ก่อนก็ได้นะฮะ ยังคลิปน้ำท่วมเนี่ย TikTok ของคุณเบียร์ให้ดูก่อนก่อนจะไปดูภาพจริงนะฮะ เอาภาพขึ้นมาให้ดูหน่อยที่สีชน นี่ฮะ คุณผู้ชมฮะ ขออภัยนะฮะ ต้องดับเสียงหน่อยเพราะเป็นเสียงดนตรี นี่คือสภาพน้ำท่วมที่เกิดขึ้นใช่ไหม
ครับใช่ฮะอันนี้สีชนฮะรอบเขาบอกรอบสามนี้มาเร็วจริงๆฮะติดเกาะเรียบร้อยก็คือชาวบ้านถ่ายในบ้านตัวเองที่น้ำล้อมรอบฮะ
นี่ คุณผู้ชมครับจะเห็นนะฮะน้ำป่ามาเร็วมาก หรือแม้แต่ TikTok ของคุณพีทนะฮะณัฐพลนั่งกะละมังเลยใช่ไหมไหนนี่ฮะ
ใช่ฮะ
มีเสียงทำไมถ้ามีเสียงบรรยากาศก็เดี๋ยวเปิดเสียงมานิดนึง
นี่เป็นร่อนพิบูลนครศรีธรรมราชฮะเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็จะเป็นเสียงดนตรีจะเห็นชาวบ้านก็คือใช้เนี่ยกระมังเนี่ยฮะพายออกมาที่บริเวณถนนชุมชน
นี่ เหตุการณ์คือวันนี้ถูกไหมสิบสี่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะมาไวมากหรือแม้แต่บนถนนหนทางในตัวเมือง
ใช่ฮะ อืม อืมอำเภอเมืองของนครศรีฮะนครศรีธรรมราชเองนี่
นี่
น้ำก็ท่วมถนน
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันจะใส่ TikTok เนี่ยมันจะให้ใส่ดนตรี
ใช่
นี่ฮะแต่ให้ดูนะฮะต่อมาเอาบนถนนหน่อยสิฮะ
อืม
อีกคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
TikTok ก็คือคุณชาตังฮะอันนี้เองเนี่ยก็คือถนนเลียบทางรถไฟอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
นี่ อ่ะ คุณผู้ชมครับแล้วเรากลับมากลับมาตรงนี้นี่คือภาพที่ชาวบ้านเขาถ่ายกันตอนเช้าเอาดูของจริงเลยก็แล้วกันเนี่ยนะฮะเพราะว่าวันนี้อย่างหน่วยกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมคุณผู้ชมฮะเจ็ตสกียังสำคัญเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพหน่อยเขาส่งภาพมาเนี่ยนะฮะนี่ฮะการเข้าไปช่วยเหลือคน ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมได้รับแจ้งวันนี้ว่าหลังจากที่ฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลากมีคนติดอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะหนึ่งคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการเอาเจ็ตสกีเข้าไปวัดสะสี่มุมหมู่เจ็ดตำบลทุ่งใสอำเภอศรีชนจังหวัดนคร นี่ฮะ นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
นี่ไปช่วยคนนะเขาบอกว่าขับรถ
โอ้บนหลังคาเนี่ยเหรอ
เป็นการขับรถกระบะที่ว่าขนปาล์มน้ำมันออกมาเพื่อจะไปขายแต่ปรากฏว่าน้ำมันมาเร็ว
แล้วคนอยู่ไหนเนี่ย
คนติดอยู่เขาบอกคนติดอยู่ภายในรถแล้วต้องไปช่วยออกมาฮะ
อุ้ย เดี๋ยวดูเห็นภาพตอนเอาออกมาไหม
เออมันจะเป็นช่วงวินาทีเห็นนะฮะมันจะมีช่วงวินาทีตอนที่เขาอ้อมไปแล้วก็
เดี๋ยว อุ้ย
เนี่ยช่วยออกมาแล้วฮะ ก็คือเอาเจ้าหน้าที่ขึ้นนี่
นี่อันนี้ออกมาแล้ว
ใช่ฮะ
โอ้ตายแล้วระดับน้ำ คุณผู้ชมโทษนะเดี๋ยวลองกลับค้างไปที่รถคู่กันหน่อยก็ได้ไหมแสดงว่าขนาดเขายังออกมาไม่ทันเลยเห็นบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาไปนั่งอยู่บนหลังคาก่อนหน้านี้เอาภาพคู่เปิดสองจอสิครับที่เห็นรถเนี่ยนี่ฮะ
ใช่
แสดงว่ารถนี่รับน้ำน้ำมาไวมาก
ใช่
รถก็ออกไม่ทันนะฮะคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้น้องแนนสิกิตีก็ต้องกลับไปช่วยเหลือพี่น้องที่น้ำท่วมอยู่อีกโดยน้องแนนไปที่บ้านเขาฝ้ายผู้สื่อข่าวช่องแปดของเราโดยพบว่า จริงๆแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าบางส่วนเนี่ยเห็นบอกน้ำเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายแล้วใช่ไหม
ใช่คือลดลงไปตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยลดประมาณสักเมตรหนึ่งแล้วบอกส่วนใหญ่ตอนนี้ที่น้ำยังท่วมก็คือพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ต่ำแล้วก็บ้านใครที่อยู่ต่ำกว่าถนนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถูกน้ำโอบแบบนี้แต่เขาบอกช่วงเมื่อคืนนี้ประมาณสักตีสองถึงช่วงประมาณตีห้าเนี่ยน้ำมาเร็วมากแล้วขึ้นเร็วมากเนี่ยถ้าเกิดดูรอยฮะเมื่อคืนนี้คือลอยถึงตรงที่แนนชี้เนี่ยืแต่พอเช้ามาปุ๊บมันลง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 เพราะว่าฝนเนี่ยมันเริ่มซาลงฮะ
นี่ อืม อ ม ล่าสุดเราไปคุยกับคุณสมบูรณ์คุณสมบูรณ์คุณผู้ชมพี่น้องเขาขนของไม่ทันนะฮะเขาบอกตีสองถึงตีห้าทุกอย่างชุลมุนไปหมดเมื่อกี้ถึงว่ารถที่เป็นขนปาล์มใช่ไหม
ครับ
ออกไม่ทันตั้งแต่เช้ามืดเดี๋ยวขอทิ้งท้ายด้วยภาพรถเออเนี่ยฮะเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงขนาดที่ว่าออกไม่ได้อันนี้คือมิดหัวนะต้องเอาเจ็ตสกีเข้าไปรับคุณลุงเจ้าของบ้านก็ขนไม่ทันใช่ไหม
ใช่ก็บอกขนไม่ทันเหมือนกันมันมาเร็วกว่าทุกปีเลยแล้วก็
โอ้โห
เนี่ย บอกอาศัยก็คือเมื่อคืนนี้ต้องนอนอยู่บนบนแคร่ที่มันอยู่สูงกว่าน้ำเท่านั้นเองไอ้บางส่วนที่ยกได้ก็คือยกพวกเครื่องซักผ้าขึ้นได้บ้างอันนี้ฟังเสียงคุณลุงด้วย
จะคืนมาใหม่จากเช้าเช้านี่น้ำท่วม
ค่ะ
โอ้เช้าตีหกนาย
ค่ะ
ตีหกขึ้นมาดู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 หมอไม่ทัน
อันนี้ท่วมถึงข้างบนบ้านเลย
หาหานั่นพอ นั่นเสียมาแน่นะอย่าดับน้ำลง
ค่ะตรงเนี้ยน้ำไม่ท่วมประมาณกี่ปีแล้วคะ
ปีปีใหม่ซ่องมา สองปี สองปีปีนี้
แปลว่าตอนที่เมื่อเช้าเราเปิดประตูบ้านเสร็จโอ้ระดับน้ำประมาณไหนคุณน้าชี้ให้ดูหน่อยข้างนอก
เฮ้ย
ประมาณไหน
นี่
นี่เหรอ
นี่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 น้ำเร็วเร็วเร็วนี่ได้รับน้ำนู่น
ประมาณเท่านี้ จุดที่หนูยืน
ครับแล้ววันนี้นอกจากน้องแนนเนี่ยเขาจะลงไปที่จุดที่ว่าอ่วมแล้วเนี่ยนะฮะคือน้ำป่ามันจะมาเร็วไปเร็วแต่ตอนนี้มันก็ยังขังอยู่ล่าสุดเราไปอีกบ้านหลังหนึ่งก็คือหลังของคุณสมนึกนะครับคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวนั่งอยู่บนเก้าอี้บริเวณระเบียงหน้าบ้านเดี๋ยวลองดูสักนิดหนึ่งเห็นบอกว่าเหนื่อยมากเพราะว่าขนของทั้งวันเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อคืนนี้ได้ตีแมงปองแมงป่องใช่ไหมเห็นบอกตายไปสามตัวเนี่ยนะฮะ
ใช่ฮะ มีซากอยู่เนี่ยฮะ
โอ้ยนี่ แมงป่องมามาไต่หัวบันไดโดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ คือเจ้าตัวก็พูดอย่างอารมณ์ดีว่าแมงป่องไม่ตายตัวเขาก็คงตายแทนเนี่ยนะฮะส่วนชุมชนที่คุณยายอยู่คุณผู้ชมฮะน้ำท่วมทั้งหมดโดยเฉพาะโรงเรียนสิชนประชาสรรค์ก็ถูกน้ำท่วมเช่นกันเห็นบอกว่าอย่างบริเวณโรงเรียนเนี่ยน้ำระดับอกเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าน้องแนนเขาส่งภาพ ติ๊กต็อก ของโรงเรียนมาให้ดูด้วยใช่ไหม
อืม
ไหนลองถ้าเป็นไปได้ลองเปิดให้ดูซินี่ฮะโดยเบื้องต้นน้ำสูงมากเขาบอกว่าน้ำท่วมสูงมากที่สุดในจุดที่ปลูกปาล์มแต่ก็เอาว่าถ้าเป็นบ้านเรือนก็ขนของกันไม่ทันเหมือนกันฮะ
แล้วแล้วข้าวของที่เราขนมาเนี่ยขนขนขึ้นมาตอนปีไหนอะแม่ที่น้ำมันมา
เนี่ย ก็ต้องเนี่ยแหละเตรียมออกเลย
หน้าอกเลย
จ้ะ
เหรอ
น้ำน้ำมันลอย
อืม
คลองมันลอย น้ำมันสูง
ค่ะ
น้ำมันสูงตึงมันลอย
นี่ขนกันกี่คนละเนี่ย
คนกัน สาม สี่ห้าห้า
หลังจากขนของเสร็จเนี่ยพอเดินออกมานอกบ้านตกใจไหมแม่ที่มันท่วมหมดเลย
ตกตกใจเลย ตกใจกองปูน
ท่วมอยู่
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เองเนี่ยนะฮะที่อ่วมเลยเนี่ยที่นครถูกไหมฮะที่น้องแนนกำลังอยู่ปรากฏว่าคนเลี้ยงกุ้งคุณผู้ชมครับ น้ำมาทีเดียวเงินหายไปห้าล้านนะฮะ นี่เครียดเลยเป็นยังไงบ้างเรื่องคนเลี้ยงกุ้ง
บ่อเลี้ยงกุ้งแห่งนี้ฮะเขาบอกว่ามีมีกุ้งเนี่ยที่เลี้ยงเอาไว้ทั้งหมดหกบ่อด้วยกันแล้วน้ำพอมาเร็วปุ๊บกลายเป็นว่า
โอ้โห
น้ำจากนอกพื้นที่ก็คือเข้าฟาร์มกุ้งเขาเนี่ยฮะบ่อตรงนี้ไปหมดเลย
ไหนมันมีภาพตอนเขาโชว์กุ้งให้ดูด้วยใช่ไหม
อืม
ไหนลองดูหน่อยยังจับได้อยู่เหรอ
เนี่ย
โอ้นี่ฮะ
คือมันก็ไหลไปตามทางไหลไปตามถนนนี่แหละฮะ
กำลังไวที่กำลังจับ
อืมบอกมูลค่าความเสียหายตอนนี้เองถ้าเกิดว่ารวมๆแล้วที่มีกุ้งอยู่ในบ่อประมาณห้าล้านบาทฮะก็ยังงงเหมือนกันว่าจะกู้สถานการณ์ยังไงจะเอาทุนคืนมายังไงตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกฮะ
นี่ฮะ โดนไปห้าล้านบาท
ครับ
คุณผู้ชมครับ ดูอีกนาทีวิกฤตนะฮะที่นครพี่น้องคนใต้ตอนเที่ยงครึ่ง น่าสงสารนะฮะอันนี้เครียดเลยเป็นเราเรากุมขมับเลยนะฮะไม่รู้กู้หนี้จากธนาคารมาอีกหรือเปล่าน้ำพัดโอ้ยนี่ฮะเหมือนกุ้งแตกออกไปหมดเลยห้าล้าน นาทีระทึกอีกอันหนึ่งทหารหน่วยรบพิเศษสิชนกองทัพภาคสี่ได้รับแจ้งว่ากระบะขนปาล์มถูกน้ำป่าซัด
อืม
นี่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
นี่คนละเคสกับที่สกูตเตอร์เออที่เจ็ตสกีเข้าไป
ครับ
โอ้ยตายแล้ว ยังไงเนี่ยอันนี้
เขาบอกเหตุการณ์นี้ก็คือน้ำท่วมเนี่ยประมาณสักสองเมตรรถกระบะขนปาล์มของชาวบ้านสภาพก็คือเกือบมิดคันและคนขับหนีรอดออกมาได้อย่างปลอดภัยฮะซึ่งภาพนี้ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ทหารของทหารค่ายฝึกรบพิเศษสิชนเข้าไปเอาเชือกลากจูงเพื่อจะเนี่ยดึงรถคันนี้กู้ออกมาจากตรงจุดที่น้ำท่วมฮะ
โอ้เมื่อกี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เจ็ตสกีเข้าไป
เจ้าของรถบอกว่าตอนที่ไปตัดปาล์มน้ำมันยังปกติแต่พอตอน้ที่กำลังเอาปาล์มขนออกมาจากพื้นที่นี่แหละจู่ๆน้ำมันซัดมาแบบเร็วมาก
โอ นี่ฮะได้กันไหนเปิดเสียงที่เปิดเสียงดูน้องๆทหารเขาหน่อย
เจอไหม ไม่ไม่พวกเก้งเลยพี่เพื่อไม่ตายรถนะ รถนั้นว่ามันเก้งแต่ว่าไม่ตายรถนะ มันไม่มีโค มันหนึ่ง หมัดโลเลย ดำลงมาได้ไหมนะ เดี๋ยวในในในเบรกมือเกียร์อยู่
ผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยฮะขอไปดูเอากลับเข้ามาตรงนี้ก่อนนี่คือนครเอาสุราษฎร์หน่อยเช่นเดียวกันนะฮะสุราษฎร์รถกระบะก็ถูกน้ำพัดเข้าไปในสวนเหมือนกันโดยเบื้องต้นเนี่ยกู้ภัยปากแพรกที่ดอนสักคุณผู้ชมฮะโอ้โห สถานการณ์คือในสวนยางออกมากันไม่ทันเลยนี่คือตอนเช้ามืดเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นยังไงบ้างที่สุราษฎร์ก็หนัก
ครับ สุราษฎร์ธานีเองเนี่ยก็คือในพื้นที่ดอนสักเองเนี่ยจะเห็นว่าชาวบ้านเองกำลังลักษณะก็คือเอาเชือกเนี่ยไปลากรถที่มันติดอยู่ภายในสวนเนี่ยแหละฮะคนขับรถเองสามารถช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยนะฮะและคนขับเองเป็นผู้สูงอายุออกมายืนเกาะรถกระบะเอาไว้แต่ว่าช่วงที่เจ้าหน้าที่เองเนี่ยเข้าไปก็คือนี่ใส่เสื้อชูชีพแล้วช่วยออกมาได้ฮะ
โอ้ยนี่ฮะ ล่าสุดเนี่ยจริงๆผู้สื่อข่าวเมื่อกี้เราจบที่นครถูกไหมคุณผู้ชมฮะประเด็นคือว่าวันนี้น้องแนนสิกิตรีย้ายจากนครเพราะบอกน้ำป่ามามาเร็วมากชุมพรเดี๋ยวดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะชุมพรเองเนี่ยเห็นบอกว่าตั้งแต่ตอนเช้าเลยในพื้นที่ตำบลขุนกระทิงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองดูบรรยากาศนี่ฮะชุมพรก็อ่วมอีกเหมือนกันเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าชาวบ้านเองเนี่ย ได้มีการขนข้าวของกันไม่ทันบางส่วนเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะบอกว่าระดับน้ำขยายเข้าพื้นที่แปดอำเภอของจังหวัดชุมพร
อืม แล้วก็
นี่ฮะ
จริงๆแล้วฮะมันจะมีคลิปในโซเชียลเนี่ยมีการลักษณะก็คือลงเอาไว้ในหลายๆพื้นที่ของชุมพรเหมือนกันเปิดคลิปขึ้นมาเลยก็ได้ฮะอย่างวันนี้ที่เขาลงเอาไว้
นี่โอ้โห
อันนี้ที่นี่สุราษฎร์ธานีฮะลงเอาไว้สวีชุมพรช่วงเช้าแล้วน้ำมันซัดเข้าถนนนะฮะ
นี่
เนี่ยท่วมขนาด
อันนี้ที่ชาวบ้านเขาได้มีการแจ้งใช่ไหม
ใช่ นอกจากนี้ยังมีฮะถนนสายเอเชียก็มีน้ำท่วมอีกเปิดคลิปต่อมาเลยก็ได้ฮะการจราจรก็คือไม่สามารถเคลื่อนตัวได้เลยตั้งแต่ช่วงเช้า
อืม
นี่
โอ้ตายแล้วนี่ฮะ
ภาพแถวแถวปั๊มน้ำมันก็ได้ฮะช่วงกลางคืนหน่อยทุ่มหนึ่งฮะปั๊มน้ำมันสวีขาขึ้นถนนเองก็ยังคงเต็มไปด้วยน้ำเหมือนกัน นี่
ล่าสุดน้องแนนสิกิตรีเนี่ยคุณผู้ชมฮะอยู่ที่ชุมพรนะฮะนี่เดี๋ยวจะมีรายงานสดเข้ามาจะได้ติดตามผ่านทางออนไลน์ต่อยังเหลืออีกหลายข่าวเนี่ยนะฮะดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งน้องแนนสิกิตรีเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของสามแยกวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ทางออนไลน์ติดตามบรรยากาศสดไปพร้อมกันเชิญครับ
ครับ
คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรตอนนี้นะคะถือว่าฝนยังตกลงมาตลอดทั้งวันค่ะซึ่งจะเห็นในโซเชียลนะคะที่มีการแชร์คลิปที่บริเวณสามแยกวังตะกอนะคะที่ระดับน้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตรซึ่งจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นี่คือถนนหลังสวนพัตโตะนะคะติดกับสามแยกวังตะกอค่ะจะเห็นได้ว่าตอนนี้ระดับน้ำลดลงแล้วนะคะซึ่งจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้เนี่ยประมาณสิบห้าเซนติเมตรเท่านั้นนะคะจากเดิมประมาณหนึ่งเมตรตลอดทั้งสายซึ่งจะเห็นได้ว่าช่วงค่ำนี้จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.หลังสวนค่ะมาคอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่สัญจรผ่านมาบริเวณนี้เนื่องจากตลอดทั้งวันน้ำพึ่งลดตอนช่วง สิบแปดนาฬิกาและก่อนหน้านี้เกิดอุบัติเหตุนะคะไม่ว่าจะเป็นรถจมน้ำหรือว่าตกท่อระบายน้ำบ้างค่ะและมาดูบรรยากาศสดๆตอนนี้นะคะนอกจากที่จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยอำนวยความสะดวกในขณะที่น้ำลดแต่บริเวณด้านข้างที่จะเป็นร้านค้าค่ะรวมถึงร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีการทำกระสอบทรายเป็นแนวกั้นไว้นะคะเพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปเนื่องจากว่าตอนนั้นที่น้ำท่วมบริเวณนี้วิกฤตจริงๆที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ นอกจากนี้ค่ะทีมข่าวช่องแปดยังได้ไปสำรวจบริเวณถนนสายเอเชียนะคะที่เคยมีน้ำท่วมสูงประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรแต่ว่าตอนนี้น้ำก็ลดลงแล้วซึ่งเรายังได้เข้าไปสำรวจที่บริเวณร้านค้าที่ติดถนนดังกล่าวเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์และร้านจำหน่ายมือถือค่ะซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันอยู่ที่บริเวณถนนดังกล่าวนะคะเราไปดูภายในร้านและเราก็พบกับนายไกรสอนซึ่งเป็นเจ้าของร้านก็บอกว่าปกติน้ำท่วมทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้น้ำมาเร็วผิดปกติโดยน้ำมาประมาณช่วงตีสองของวันนี้แล้วก็ไหลทะลักเข้าร้านแล้วก็ท่วมสูงในร้านประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรซึ่งตนเองได้ถ่ายคลิปไว้ตอนน้ำที่เข้าท่วมร้านค่ะ นอกจากนั้นอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์อะไหล่รถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ก็จมน้ำได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดนะคะในตอนนี้น้ำลดลงแล้วก็จะเห็นความเสียหายทั้งหมดรวมแล้วมูลค่าความเสียหายเป็นหลักแสนหลังน้ำลดแล้วนะคะเจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าจะกู้คืนร้านได้เปิดปกติตอนไหนนะคะแต่ตอนนี้ขอภาวนาอย่าให้ฝนตกลงมาเติมเพราะไม่อย่างนั้นน้ำจะไหลเข้าท่วมอีกลำบากมากไปฟังเสียงพี่ไกรสอนค่ะ
ก็ประมาณนี้พี่
โอ้
ครับ
ประมาณยี่สิบเซนติเมตรได้
ใช่ใช่ครับเนี่ยน้ำขึ้นสูง
ท่วมหมดเลยเหรอ
สูงใช่ครับ
อ่าก็คือส่วนใหญ่อุปกรณ์พวกนี้คือจมมิดน้ำหมด
จมจมจม
อ่าแต่อันนี้น้ำมันลงแล้ว
ใช่ครับตีสามตีสี่เมื่อคืนนะสองชั่วโมงโหตั้งแต่เมื่อวานตอน ท่วมแต่แต่ว่าตอนกี่โมงน้องเที่ยงคืนไหม ประมาณเมื่อวานเที่ยงคืนตอนเนี่ยเมื่อเพิ่งลงเมื่อตอนเย็นตอนตอนครับอันนี้ผมยกขึ้นไปก็ไม่โดนนะเดี๋ยว
ไม่โดน
ไอ้แบบนั้นน้ำเข้าอันนั้นน้ำเข้าหมดเลย
แต่ซ่อมได้แบบนี้ซ่อมได้
อันนี้ อันนี้ก็น้ำเครื่องมันหกเลอะเทอะหมดเลยนะ
ค่ะ
นี่ผมก็ยกใส่ตะกร้าซ้อนไว้
อืมร้านเราอ่ะพี่ท่วมทุกปีไหม
สูงทุกปีนะเพราะว่าข้างหลังเขาถมสูงไงเขาทำที่สูง มันพังไปแล้วมันต้อง ทำใจ
มูลค่าเท่าไหร่อะคะ
มันก็เยอะอยู่นะพี่ มันขึ้นคราบสนิมใช้งานไม่ได้
เรียกได้ว่าวิกฤตภาคใต้ปีนี้นะคะน้ำท่วมหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งในส่วนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะน้ำก็ได้ลดลงแล้วแต่ว่าตอนนี้ที่วิกฤตหนักๆก็ยังอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะซึ่งนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดค่ะ